โผคลอดแล้วรองผบก.สว สี่พัน กว่านาย เด็กเส้น-ได้ดี คลอดแล้วคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายรองผบก.สวทั่วประเทศ สี่พัน กว่าตำแหน่งคนทำงานคนดังคนมีในการเมืองหนุนต่างสมหวังตามคาด โดยเฉพาะที่สอบสวนกลางนักสืบมือทำงานในกองปราบเลื่อนชั้นเป็นแผงอาทิผู้กำกับลินผู้กำกับสองบกปขึ้นรองผบกปปลาออ่างสอสาลาผู้กำกับชาผู้กำกับหกมือปราบอิทธิพลภาคใต้ขึ้นในหน่วยเป็นรองผู้บัญชาการกปส่วนที่ตมสองลูกชายเรวัตกลิ่นเกษมคุมพื้นที่สำคัญตากสแก้วด้านนครบาลพันตำรวจเอกฤทธีปานดำรองผู้บัญชาการกนห้าสไลด์เป็นรองผู้การสืบนครบาลที่บุรีรัมย์เด็กบ้านใหญ่จากบ้านด่านขึ้นรองผู้การจังหวัดฮือฮาสงกรานต์ เตชะณรงค์เที่ยวนี้ขึ้นรองผู้กำกับด้วย คลอดแล้วคำสั่งแต่งตั้งยกย้ายรองผบก.สวทั่วประเทศมีผลวันที่ เจ็ด มีนาคมเปิดเผยเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมเว็บไซต์กองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทยอยเผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้บังคับการรองผบก.ถึงสารวัตรสววาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า สี่พัน ตำแหน่งเป็นไปตามกฎกตรที่กำหนดให้การแต่งตั้งตำรวจระดับรองผบก.สววาระประจำปีต้องแล้วเสร็จภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด สำหรับรายชื่อที่น่าสนใจที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บชก.พันตำรวจเอกวิวัฒน์จิตโสภากุลผู้กำกับสองบกปนรตห้าสิบเจ็ดมือทำงานปิดคดีสำคัญต่อเนื่อง ขึ้นเป็นรองผบกปปลาอ่อนสศาลาพันตำรวจเอกพงษ์ปนชชูแก้วผู้กำกับหกบกป่านรตห้าสิบมือสืบสวนปราบปรามอิทธิพลภาคใต้มือปืนรับจ้างขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการกปพันตำรวจเอกเรืองรัตน์หงส์ทิพย์รัตน์ผู้กำกับสายตำรวจบกปปลาพอพานนรตรุ่นห้าสิบสามขึ้นเป็นรองผบกปปลาพอพานพันตำรวจเอกเอกนิรุตวันสิริพักษ์ผู้กำกับหนึ่งบกทละนรตรุ่นห้าสิบสามสายตรงพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบตำรวจขึ้นเป็นรองผบกทละขยับพันตำรวจโททัศน์โพสุวรรณรองผู้กำกับหนึ่ง บกทละนรตหกสิบลูกหม้อทางหลวงเป็นผู้กำกับหนึ่งบกทละพันตำรวจโทภาสกรณภาโชติรองผู้กำกับสามปสนรตรุ่นหกสิบเอ็ดมือทำคดีบกปปลาออ่างสอสาลาทลายแก๊งสำคัญหลายคดีขึ้นเป็นผู้กำกับหนึ่งปทศ กองบัญชาการตำรวจนครบาลบชนพันตำรวจเอกกิติพจน์แก้วศรีงามผู้กำกับศูนย์รวมข่าวบกสปพนรตรุ่นห้าสิบเจ็ดมือทำงานสายตรงพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตำรวจขึ้นเป็นรองผบกสปพพันตำรวจเอกอาคมชุมพรัตน์ผู้กำกับสนปทุมวันนรตรุ่นห้าสิบสามพลตำรวจโทสยามบุญสมผบชนเอาขึ้นรองผบกบชนพันตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือรองผบกจนหนูรอเรือต่อเต่ารุ่นห้าสิบสองขยับเป็นรองผู้บัญชาการกนห้าพันตำรวจเอกเสกสิทธิ์สุภาอ้วนรองผบกนเก้านรตรุ่นสี่สิบห้าอดีตผู้กำกับสนบางซื่อกลับถิ่นเก่าเป็นรองผู้บัญชาการกนสองพันตำรวจเอกฤทธีปานดำรองผู้บัญชาการกนห้ามือสืบสวนนครบาลนรตรุ่นห้าสิบขยับเป็นรอง ผบกสสบชนพันตำรวจเอกดุสิตวาลีประโคนรองผบกบชนอดีตผู้กำกับสนบางยี่เรือนรตรุ่นห้าสิบสองกลับถิ่นเก่าเป็นรองผู้บัญชาการกนแปดพันตำรวจเอกกิติพงษ์พันศรีรองผู้บัญชาการกนเก้าสายตรงพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้ช่วยผบตำรวจเป็นรองผู้บัญชาการกนหกพันตำรวจเอกธีรวิทย์บุษบันรองผบกอ่างคอควายฝอฝาเป็นรองผบกจร สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสตมพันตำรวจเอกสถิตวิชัยกุลผู้กำกับตหม่อมเจ้าพระนครศรีอยุธยาสายตรงผบตำรวจเป็นรองผบกสสารฟฟารเรือตมพันตำรวจเอกคมวุฒิจองบุญวัฒนาผู้กำกับด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานดอนเมืองนรตรุ่นห้าสิบหกเป็นผกตหม่อมเจ้าระยองพันตำรวจเอกเด่นชายเจริญยุทธผู้กำกับสสบกตมหกอดีตนายเวรพลตำรวจเอกธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์อดีตรองผบตำรวจเป็นผู้กำกับตหม่อมเจ้าระนองร้อยตำรวจเอกหญิงมริษาธีรสวัสดิ์รองสวฝ่ายตมขาเข้าด่านตมทอำเภอสุวรรณภูมิบกตมสองลูกสาวพลตำรวจเอกธนิศักดิ์เป็นนวะศพสองพบชสตมพันตำรวจโทสุทินธีรสวัสดิ์ สวตหม่อมเจ้าสุพรรณบุรีบกตมเป็นรองผู้กำกับด่านตมทภูเก็ตพันตำรวจเอกชินกรอัศวภูมิผู้กำกับด่านตมเชียงแสนอดีตนายเวรพลตำรวจเอกปิยะอุทโยอดีตรองผบตำรวจเป็นผู้กำกับตหม่อมเจ้าตากพันตำรวจเอกพัฒงทิวดามาพงศ์ผู้กำกับด่านตมทภูเก็ตเป็นผู้กำกับตหม่อมเจ้านนทบุรี พันตำรวจเอกสักกรินเกิดสามอางผู้ช่วยนวะศพสี่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผบตำรวจโยกมาลงเป็นผู้กำกับฟอหนึ่งบกสตมพันตำรวจตรีณัฐวุฒิกลิ่นเกษมสวตหม่อมเจ้าลพบุรีลูกชายพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษมอดีตผู้บัญชาการชปสโยกมาลงพื้นที่สำคัญเป็นสวตหม่อมเจ้าสแก้วพันตำรวจตรีนินวัฒน์กลิ่นเกษมสวตหม่อมเจ้าสิงห์บุรีลูกชายพลตำรวจโทเรวัตขยับลงพื้นที่สำคัญสวตหม่อมเจ้าตากพันตำรวจโทหญิงรัศริน ธีรพัฒนากูล รองผู้กำกับฟอสิบกสตมสายการเมืองโยกมาเป็นผู้กำกับด่านตมทภูเก็ตพันตำรวจโทอมรศักดิ์แสงวันรองผู้กำกับตหม่อมเจ้าสแก้วนรตรุ่นห้าสิบรุ่นเดียว กับพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตำรวจขยับขึ้นเป็นผู้กำกับฟอบกตมสอง พันตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโนผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสงครามนรตห้าสิบสองขยับขึ้นเป็นรองผบกพสำเภาจอจานราชบุรีพันตำรวจเอกมานพพุทธชงรองผบกพสำเภาจอจานจันทบุรีนนุรเรือตเต่ารุ่นห้าสิบสามเป็นรองผบกพสำเภาจอจานระยองพันตำรวจเอกสิริวัฒน์สมกิจสิริผู้กำกับสภ.บ้านนาด่านพจังหวัดบุรีรัมย์นรตรุ่นห้าสิบเจ็ดขึ้นเป็นรองผบกพสำเภาจอจานบุรีรัมย์เปิดทางให้พันตำรวจโทอานนท์เหล็กดีรองผู้กำกับจรสภ.เมืองบุรีรัมย์นรตรุ่นหกสิบขึ้นเป็นผู้กำกับสภ.บ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ แทน ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่าในตำรวจคนดังในสังคมไฮโซ และแวดวงบันเทิงคือพันตำรวจโทสงกรานต์เตชะณรงค์สวปฏิบัติงานกอรมนสกพได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้กำกับปฏิบัติงานกอรมน สกพด้วย